หากินอยู่กับบ้านอยู่กับสวนไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเห็ดฟางกำลังงามนี่ออกได้พอดีเลย เก็บเก็บเก็บว้าย Look this Oh my god งามแท้ๆนี่ข้างล่าง พูดนะโอ้ย10 บาท เฮ้ยไม่ต้องนะเว้ยนี่ไกลๆนี่ไกลๆครับท่านนี่สิงโต ตัวกี้นี่อุ้ยยุงแท้ ปาดกล่องดีได้แกงหนึ่งอีหลีนี่ลูกตุ๊ก สิงโตไป ออกไปครับออกไปพูดนะอีโตอี <laughs> ตุกี้มันได้ยังพุ่น ขับขี่ ขับขี่ งัวแล้วก็ หนีสิคะจอยไม่เอาลูกจอยถอย เออถอยถอยถอยลูกเชื่อเห็ดเต็มเลยนี่โอ้ยมึงอ่ะบดเอาอีหยังมาใส่หนา <laughs> ดีไม่ต้องถอยนี่เลยไปเกียกอะไรมามันเหม็นเหม็นนี่ฮะ เป็นแนวลูกเห็ด จังสีมันบ่ได้แล้วแหละมันก็ฝ่อ เนี่ยมันจะบานแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ อุ้ยเนาะแล้วมันก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ 57นี่มันก็ต้องรออีกรุ่นใหม่มันบ่ ไม่เอา ทั้งนั้นออกป่ะแม่เอ้ายายไปเอาอันนี้เห็ดออกเอง ปาดก่อนแม่เอาลงนี่ก่อน เออ เดี๋ยวขึ้นไปข้างเทิงนี่ดิ นั่งตากแดดดิมันนะ อ่ะพวกสูเห็ดหยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะบ่เห็นดอกเลย บ่รู้ เปียได้แกงนึงแล้ว นี่มันมาออกกินแม่เบิ่งเบิ่ง
มองละสอง
มาออกน้ำขี้ดินจังสินะ เอา
มองละสองมัดมองละสามมัดจังซี่นะ
แม่นอยู่ โอ้เบิ่ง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 แม่มันออกมันบ่สมบูรณ์เด้มันแห้ง นี่
แห้งดิมัน
มันแห้ง
ถูกแดดแห้ง
ดึกแดดแห้งนะ
แดดมันแห้ง
เนี่ยมันออกเองเดี๋ยวเขาจะย้ายอันนี้เน่าจ่อย <laughs> ซุนมันนี่ ออกเองออกเรื่อยๆเลย แต่ว่า ฝนบ่ตกมันก็แห้ง
โอ้ก็อยากให้เอาไว้พู้นแหล้วปลาแบบ
แต่ถ้าจะขนเฟียงเนาะ
นั่นพู้นแหล้วเนาะ
ขนเฟียงเขาป่า
ดินมัน นั่นนะดินมันเป็นด่าง
มันเลยมันอยู่น้ำดินตัว เวลามัน อันนี้
อยากให้มันจุ่ม
เมื่อวานนี้เห็ดออกทั้งกองเฟืองนะพี่น้อง วันนี้เก็บกองที่ปลูก ได้แกงหนึ่ง ซาวแรง เบิ้งนี่เพิ่นออกเมื่อวานนี่แก ให้มันเป็นเชื้อ ต่อไปอันนี้มันเกิดเองอุ้ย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 ลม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 มันโลนมันลื่นมันรู้มันเปื่อยอ่ะ ก่อนเฟืองมันเปื่อยอ่ะ เบิ่งภาพสูง มุมสูงพี่น้อง มุมสูง บ่ได้สวัสดีพี่น้อง ตอนแรกว่าสิถ่ายลงเฟซบุ๊กซื่อๆ พี่น้อง บัดนี้ขออนุญาตลงอันยูทูบนำเด้อค่ะ อันนี้เป็นรูปหัวใจเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นรูปห่านคู่พี่น้อง บัดนี้มันจะเลยแบบ เนี่ยค่ะ ถ้าเฮ็ดตรงนี้ถมที่ไว้จะเฮ็ดที่ชมวิวนะจ๊ะพี่น้อง ที่ชมวิวเนาะ มันก็จะเห็นเป็นรูปหัวใจตรงนี้จ้ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสระห่าน เป็นสระห่านเนาะ แต่ตรงนู้นก็ปลูกต้นไม้ป่าแล้วก็ผักหวานจ้ะพี่น้อง ไม้ป่าผักหวาน อันนี้ก็ผักหวานเลยค่ะ สีฟ้าๆ นี่ จักสิรอดบ่รอดค่ะ ปลูกถิ่มๆ ไว้พี่น้องเอ้ย บ่มีคนเฮ็ด เฮาก็ปลูกถิ่มๆ ไว้ เกิดก็ได้ บ่เกิดก็ <laughs> ได้ บักสีดาพี่น้อง นี่สีดาฝั่งนี้ แล้วก็จะมีอันสีดาฝั่งพุ้นนะจ๊ะ บ่ได้ใหญ่เด้อค่ะ เพราะว่ามันแค่ 7 ไร่ มันแบ่งส่วนแล้วได้แค่นิดเดียว ปลูกของนิดเดียวเองจ้ะ เอาเบิ่งๆ แล้วนะ มันแค่สองหย่อมนี่ หย่อมนี่กับหย่อมนี่แค่นั้นพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นปลูกผลไม้พวกให้ผลช่วงนี้ เดี๋ยวจะหาผลไม้มาปลูกแซมไว้นี่จ้ะ พอสีดาหมด เฮาก็เฮ็ดอย่างอื่นให้มันได้ แม่เพิ่นนั่งตากแดด ปาตินเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดฟางจ้ะ อันนั้นตรงนั้นปลูกเอง ใส่เชื้อ แต่ว่าทั้งกองนี่เพิ่นเกิดเอง ดอก อันนี้เห็ดฟางเพิ่นเกิดเอง มันจะดอกน้อยเด้อพี่น้อง แต่ว่าเก็บหมดเมื่อวานนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งรูป แล้วแม่เพิ่นเก็บไปทางนี้ไปแล้ว โอ้ บ่ได้หลายบักหลายหนึ่ง มื้อนี้เก็บเร็ว ได้แต่ดอกตูม ทุกมื้อเก็บยามแลง <laughs> บานหมด
แม่นแล้ว โอ้ย ยามแลงก็บาน
บานค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มบานแล้วแหละ ที่จริงเริ่มบานแล้ว แต่มาเก็บก่อนเพิ่นก็เลยบานบ่ทันบาน อุ้ย อุ้ย ตรงเนี้ยเพิ่นจะออกนี่แหละพี่น้อง มันก็จะออกเนี่ย ตรงนี้ก็ออก แต่ว่าเก็บไปหลายเทื่อแล้ว ตรงเนี้ยออกหลายเลย เมื่อวานนี่เก็บ ตรงนี้ออกเป็นได้บักหลายเลยนี่ ตรงนี้ก็ออกหลาย ข้างเทิงกันมา มันไหลลงมา ก้อนนี้เป็นก้อนที่ปลูกเด้อพี่น้อง เอาเชื้อใส่ มื้อนั้นเพิ่นออก โอ้ บ่ฮู้เนาะ เพิ่นบานเบิดเลย อยู่ใต้นี่ อู้ยแม่ <laughs> เขาก็ว่าเขาเห็นอันดอกน้อยๆ ไว้ในใส นี่ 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 พุ้นน่ะ มันมักออกอยู่ข้างในนี่ เบิ่งเนี่ย
เออ มันก็ออกจั่นเลย หม่องมันซุ่ม
นี่แหละ ตรงนี้แหละมันเป็นหม่องร่องมันออกพอดีเลย เหยียบเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ โอ้ ดอกน้อยอยู่ อ๋อ นี่มันเป็นดอกน้อยอยู่ เอาไว้ก่อน โอ้ย เหยียบลงไป แม่นมันจมแล้วบ่ <laughs> เห็ด กิ้งกือแดงน้อยหลายขนาด พอละ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เฮ้ย ลืมว่าตอนแรกบ่คิดว่าสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เห็นเห็ดหลายก็เลยเบิ่งพี่น้อง มาถ่ายจะแชร์ให้เบิ่งนำเด้อจ้ะเด้อ ตอนแรกสิถ่ายลงแค่อัน คลิปอันเห็ด เอ้ย อันนี้เป็นหยังมันเน่าเหรอ
จักแล้ว บ่เห็นมั้ง
โอ้ย ดูลูกมันฟอเบิดแหละจังสิ เชื้อกำลังเดิน
โอ้ย มันแห้งเบิดเลย มันแดด
ฟอ ตรงนี้ อันนี้กำลัง เชื้อกำลังเดินอยู่นี่
เอาไปเข้าฮ่มเบิดเปียงหนึ่งมึง
แหม บ่ต้องเข้าดอก วันนี้เราเอานั่นตัวปกผ้าเขียว แล้วเอาผ้าสแลนมาปกก็ได้ เดี๋ยวไปเอาผ้าสแลนมาปก นี่ได้แกงหนึ่งแล้วพี่น้อง ว่าสิมาเก็บเห็ดไปผัดกินเช้าพี่น้อง ได้เป็นแกงเลย แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่มัก <laughs> เพิ่นบ่มักแกงเห็ดเฟือง ตะกี้มันต้องใส่กับเนี่ย พอดีเฮ็ดแกงหน่อไม้อยู่บ้านแหม เข้าฮ่มกันพี่น้อง ฮ้อน หมาน้อย จ้อยเด้อค่ะนี่ อันจ้อย อันมานี่ มื้อวานนี่ไปอัน จ้อยเฮ็ดหยังลูก หมอ ติดต่อหมอให้หมอมาตอน พี่น้อง ตัวแม่ ตัวแม่ค่าตอน 1,100 ตัวผู้ค่าตอน 600 พี่น้อง มีตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวแม่สาม พี่น้อง ต้องตอน เพราะซั่นโอย <laughs> เพราะซั่นเลี้ยงบ่ไหวจ้ะพี่น้อง หมาเพิ่นคลอดลูกออก เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดดีๆ มีแต่ดอก ที่จริงน่ะดอกมันจะสวยกว่านี้เนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่ง ที่จริงมันต้องอ้วนจังซี่แหละ แต่ว่ามันอยู่ข้างนอก แต่อยู่ในๆ นะ ไข่ อันนี้ปลูกถิ่มๆ เด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบบ่ค่อยรู้ บ่ค่อยศึกษาครับ <laughs> เอาเชื้อลงกับอัน เอาผ้าดำคลุมพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนปานเตาอบ บัดนี้ฝนตกก็บ่ได้โดนฝนแหม บัดนี้เห็ดมันก็เลย อันนี้ออกผสมค่ะ ออกเองกับดอกน้อยๆ น่ะ มันออกเองพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่มีเชื้อ ซื้อเชื้อเห็ดมาค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ก็เลยเอาผ้าเขียวฮองคลุมแดดให้เพิ่น บัดนี้อันผ้าเขียวคลุมแดดมันก็เลยออกพี่น้อง มันโดนฝน โดนน้ำฝนนำ ก็เลยชุ่มบ่ได้หดนะ เดี๋ยวสิเอาอันนี้ปิดไว้พี่น้อง ผ้าเขียวปิดก่อน เดี๋ยวสิเอาผ้าสแลนมาปิดอีกทีหนึ่ง มื้อนี้ เดี๋ยวเพิ่นจะออกมาเรื่อยๆ เมื่อวานไปเก็บไป แต่ว่าดอกใหญ่เก็บบ่ได้หลายดอก เมื่อวานนี่เก็บแต่ซุมเกิดเองดอกน้อย คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า ออกมาพี่น้อง กวนขนาด ต้องเอาไม้ เอาค้อนมา ไม่ออกไปเลย ออกไปเลย นี่ นี่ เห็นไหมปะนี่ จะออกไม่ออกลูก ย่าน ย่าน แต่บ่ออก เอ้ย ออกไป ออกไป กวนจังเลยลูก ไป แต๋ว ข่าใหญ่ติ อันนี้ข่าใหญ่ติ
ข่าใหญ่เบิดเลย
บ่มีข่ากินนอบ่
ข่ากินนอ
แมงก็หลายหลาย
บ่ได้เอามาปลูกอยู่บ้าน
บักสีดา หมากสีดา
มันดกโพดก็บ่ดี
แม่น ต้องเด็ดออกไง มันดกโพด แล้วมันก็หล่นออกนำนั่นแหละ มันบ่ติดเบิดดอก ออกรุ่นมานี่แหม คักแท้ รุ่นนี้ออกดอกเต็ม
รุ่นนี้ออกหลาย
รุ่นหลังๆ ก่อนหน้านี้ว่าผิด ก่อนหน้านี้น่ะ ออกน้อยทีละนิดทีละน้อย เนี่ย รุ่นนี้มันจะน้อย
มันบ่ได้
โอ้ย ไม้เขาวางไว้อยู่พุ้นเด้ เดี๋ยวไปตัดออก ช่วงนี้บ่ค่อยมีหน่วยสุก บ่ได้ขายพี่น้อง เพราะว่าญาติพี่น้องมาหลายก็เลยเก็บให้เอากลับบ้าน นี่อันนี้เอาไปกินก่อน กินได้ บ่ได้เอาเนี้ยมาตัด เด็ดเลย กินเองไม่เป็นไร อุ้ย อุ้ยนะ ช่วงนี้มันบ่ทันได้แก่เต็มที่ บ่ทันได้ได้ที่ อู้ อันนี้แม่ หนักนี่ ไปลงกับต้นใดเนาะนี่เนาะ สามหน่วย สี่หน่วยนี่
มันฝัง
อุ้ย สี่หน่วยนี่ สี่หน่วยบ่มีแนวอันค้ำ บักม่วงเบาพี่น้อง ม่วงเบา ได้กินส้มก่อนไปอยู่พี่น้องนี่ ได้กินส้มก่อนไปอยู่ ติดดีค่ะนะ ติดบ่ค่อยดี แต่ว่าก็ติดหลายอยู่ นี่จ้ะ นี่ โอ้ย โอ้ อันนี้พี่น้องมันเนี่ย เอาเหรอ สงสัยอายเอาใหญ่ลงมานี่ <laughs> นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ หน่วย โอ้ ลักกินหน่วยหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาไปเห็น อุ้ย ลักบักม่วง ว่าสวัสดีเพิ่นนะ สวัสดี จังใด เก็บบักม่วงก่อนหน่วยหนึ่งเด้อ ลองไปซิมก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ มือค่ะ <laughs> มือไปเก็บเห็ดมา บ่หันคุ้มอันนั้นนะ เฟืองค่ะ เฟืองเปื่อย มันก็เลยติดมือมา โอเค เฮาจะซิมบักม่วงหน่วยหนึ่งจ้ะ ประกอบน้ำพี่น้อง กอกน้ำจักหน่วยก่อน กอกน้ำเด็ดไปหลายแล้วพี่น้อง เด็ดไปหลายแล้ว ดกดกพี่น้อง เวลาเพิ่นออก เบิ่งนี่ พุ่มเพิ่น ดกแฮงนี่ ขโมยจักสามหน่วย นี่จ้ะ หน่วยแก่ๆ เพิ่น พี่น้อง ต้นนี้ อ้าว หล่น หลุดออกจากมือ เอ๊ะ ควร แค่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อปลา อู้ย ปลาช่อน ลูกปลายุบยิบยุบยิบ ปลาค่อพี่น้อง เพิ่นลักเข้าไป อันนี้บ่อปลาคาร์ฟเด้อค่ะ ทั้งมีฮอดปลาสลิด ปลากระเดิด <laughs> ลักเข้าไปทั่วเลยพี่น้องเอ้ย ปนกันเลย โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้ะ